การทำสมาธิในแนวทางพระพุทธเจ้า สู่ความสงบและปัญญา การทำสมาธิในพระพุทธศาสนา ไม่ใช่เพียงการหลับตานั่งนิ่งเพื่อให้จิตสงบ แต่เป็นกระบวนการฝึกฝนจิตใจอย่างลึกซึ้ง เพื่อให้เกิดความเข้าใจในธรรมชาติของชีวิต และนำไปสู่การดับทุกข์อย่างแท้จริง สมาธิในพระไตรปิฎกจึงเป็นทั้งเครื่องมือและเส้นทางสู่การหลุดพ้น สมาธิในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องสมาธิไว้ในหลายหมวดของพระไตรปิฎก โดยเฉพาะในสุตตันตปิฎก เช่น ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และมหาสติปัฏฐานสูตร ซึ่งเน้นการเจริญสติและปัญญา สมาธิที่ถูกต้องเรียกว่า สัมมาสมาธิ เป็นองค์หนึ่งในอริยมรรคมีองค์แปดที่นำไปสู่ความหลุดพ้นจากทุกข์ ประเภทของสมาธิ สมถะ การฝึกจิตให้สงบด้วยอารมณ์เดียว เช่น การพิจารณาลมหายใจ อานาปานสติ หรือการพิจารณาคุณพระพุทธเจ้า พุทธานุสติ วิปัสสนา การพิจารณาเห็นความจริงของสรรพสิ่งตามหลักไตรลักษณ์ คืออนิจจัง ไม่เที่ยง ทุกขัง เป็นทุกข์ และอนัตตา ไม่ใช่ตัวตน สัมมาสมาธิ สมาธิที่ประกอบด้วยปัญญา สัมมาสมาธิไม่ใช่การบังคับจิตให้สงบเพียงอย่างเดียว แต่ต้องประกอบด้วยองค์ธรรมอื่นๆ เช่น สัมมาทิฏฐิ คือความเห็นถูก และสัมมาสังกัปปะ คือความดำริถูก สมาธิที่ดีจึงเป็นผลของการเจริญสติในชีวิตประจำวัน ไม่จำกัดเฉพาะการนั่งหลับตาเท่านั้น ข้อควรระวังในการฝึกสมาธิ สมาธิที่ไม่เข้าใจธรรมะ อาจกลายเป็นมิจฉาสมาธิ คือการหลงในความสงบโดยไม่เกิดปัญญา การฝึกสมาธิควรมีครูบาอาจารย์ที่เข้าใจธรรมะอย่างแท้จริงเป็นผู้แนะนำ ไม่ควรยึดติดในอารมณ์สงบ แต่ควรใช้สมาธิเป็นฐานในการเจริญปัญญา การทำสมาธิตามแนวทางของพระพุทธเจ้า คือการฝึกจิตให้สงบด้วยสมถะ และใช้ความสงบนั้นเป็นฐานในการเจริญวิปัสสนา เพื่อให้เกิดปัญญาเห็นความจริงของชีวิต สมาธิที่แท้จริงจึงไม่ใช่เป้าหมายสุดท้าย แต่เป็นเครื่องมือในการเดินทางสู่ความหลุดพ้น